สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบอนมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งโลจีไปซีนีจ๋า1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997โทรหรือทักไลน์หาออเดอร์สาวสวยๆน้องก้อยได้เลยนะครับผมมองกระดาษ 5.5 ฟูๆใหญ่ๆหน้าสวยๆครับพี่ต้นนี้ใบที่มือผมแตะมือที่ใบผมแตะอยู่ครับพี่ ผีเสื้อพฤกษาครับพี่สวยๆเลยนี่เลยรู้เป็นไม้ใบผีเสื้อนี่เลยแบบนี้แบบนี้นะครับพี่นี่เลยใบแปลกใบแดงไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน250สวยๆจ้ะพี่จ๋าผีเสื้อพฤกษา250ต้นที่1ต้นที่1ครับพี่250ต้นที่2ครับพี่นี่เลยผีเสื้อพฤกษาครับผม250ต้นที่2หลอดใหม่มาแล้วนู้นเลยแล้วก็งามๆต้นนี้ครับพี่ผีเสื้อพฤกษาครับพี่250ต้นที่3ต้นที่3จากด้านข้างกันนี้คุณพระนี่เลยหน้าสวยๆครับพี่ เหลืองส้มส้มเหลืองคุณพระหลอดใหม่มาแล้วหลอดนี่เหลืองอลังชางออกมาเลยครับพี่400คุณพระหน้าสวยๆครับพี่400ไซส์ใหญ่ฟูร้อนๆจ้าพี่จ๋าต้นนี้จ้า ต้นนี้ไม้ด่างเหลืองพื้นเขียวเม็ดแดงครับพี่ชื่อว่าจันเจ้านะพี่จันเจ้านี่เลยหน้าด่างสวยๆสวยๆครับพี่200งามๆต้นนี้ครับพี่จันเจ้าจันเจ้านะครับผม200แล้วก็ เทวาสุวรรณครับพี่สวยไซส์ใหญ่นี่เลยใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งพี่ต้นสวยนะนี่เลยฟอร์มใหญ่ครับพี่เทวาสุวรรณ250 250สวยไซส์ใหญ่มี2ต้นตรงนี้ครับพี่ต้นนี้อะไรกันต้นนี้เนาะต้นที่1ต้นที่1เทวาสุวรรณครับพี่สวยมากแล้วก็ต้นนี้250ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นที่2ครับผมเทวาสุวรรณนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่เปิดหน้าด่างเหลืองเหมือนกันเหมือนกันตรงนี้2ต้นสวยๆแล้วก็ปีศาจแดงมาแผงลูกตาลหน้าเขียวด่างชมพูครับพี่ใบลูกตาลสวยๆสวยๆครับพี่350ต้นที่1นะครับผมปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่350ราคาน่ารักนี่เลยครับพี่แบ่งปันไปเลี้ยงสายใหญ่ล้นฟูแล้วนะฟู 5.5 ครับพี่ต้นนี้ต้นที่2ปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่350ต้นที่2อยากรู้ใหญ่ไหมก็นี่ไซส์นี้ครับพี่ผมเอียงข้างให้ 5.5 ล้นแล้วครับผม 5.5 ล้นแล้วนะ350ต้นที่2ครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลแล้วก็อีกหนึ่งต้นแล้วกันนี่เลย ต้นนี้ครับพี่350ต้นที่3ครับผมปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าพื้นเขียวครับพี่ด่างแดงเนาะชมพูอมแดง350ต้นที่3ครับผมปีศาจแดง แผงลูกตาลลูกตาลจ่าและต้นนี้ทศกัณฐ์หน้าทอง นี่เลยหน้าแดงฉ่ำมากชื่อทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่แต่คือหน้าแดงช้ำๆนี่เลยมีความเหลืองด้วยนะมีความเหลืองหน้าทองครับพี่แล้วก็แต่คือพื้นใบนี่คือแดงแจ่มจัดเลยอะต้นนี้ครับพี่200 สวยๆโทสกันหน้าท้องหน้าทองครับพี่200ครับผมครับผมและมาทางด้านนี้หน่อยอะไซส์ใหญ่กระถาง8นิ้วครับพี่อันนี้มินเนี่ยนผมเหลือต้นเดียวแล้วต้นเดียวต้นเดียวไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่นี่เลยหน้าด่างเหลืองตัดเขียวสวยๆมินเนี่ยนกระถาง8นิ้วครับพี่ ต้นนี้ขอ700แล้วกันนะพี่700สวยๆปี <laughs> จะปีแสดงครับมินเนี่ยนเห็นปีแสดงอยู่ข้างๆครับพี่จะพูดปีแสดงเฉยเลยมินเนี่ยนมินเนี่ยน700กระถาง8นิ้วและ8นิ้วจากปีศาจแดงผมแบ่งไซส์ใหญ่ละกันต้นนี้นะพี่เนาะกระถาง8อันนี้คือไซส์ใหญ่นี่เลยกระถาง8นิ้วครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนี่เลยต้นนี้ไซส์นี้แบ่ง 1,000 นะพี่เนาะหน้านี้สวยจัดเลยใบใหม่เปิดด่างเหลืองจากปีศาจแดงแผลลูกตาลกระถาง8นิ้วครับพี่ใหญ่ๆล้นๆ 1,000 กลมๆครับพี่ต้นนี้จ้า แสงใดเล่าจะสวยเท่าแสงจันทร์ต้นนี้สวยไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วครับพี่ฝ่ามือทาบให้ดูหน้าสวยๆเลยต้นใหญ่ๆครับผม450อันนี้ใหญ่เอาไปลงกระถาง8ยังล้นยังล้นครับพี่อันนี้กระถาง6นิ้วนะ450แสงจันทร์ครับพี่แสงจันทร์นี่เลยหน้าสวยๆต้นใหญ่ๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วมาแล้วนู้นเลย450ต้นนี้ครับพี่แสงจันทร์นี่เลย6นิ้วใหญ่ๆหน้าสวยๆครับผมและด้านในเป็นเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงนะพี่ฟอร์ม6นิ้วเหมือนกันแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่นี่เลยแบบนี้แบบนี้ครับพี่เมืองเกาะเกร็ด แผงด่างม่วงต้นนี้ครับพี่ขอ500กลมๆนี่เลย500ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงกระถาง6ล้นๆครับพี่หน้าหาบครึ่งสวยๆหน้าม่วงเม็ดแดงที่จริงใจหลอดใหม่มาแล้วเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงต้นนี้ต้นนี้ครับผมและต้นนี้ ไม้ เป็นลูกไม้ครับพี่แต่คือต้นนี้ คือมีหน่อมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมไม่ดูหน่อนี่เลยครับพี่หน่ออันนี้คือใบหน่อนะนี่คือใบหน่อครับพี่นี่เลยจ้ะอันนี้คือใบแม่เป็นไม้เมล็ดที่ฟอร์มใหญ่ไม้หัวมีหน่อแล้วฟอร์มเต็มต้นนี้ครับพี่ฟอร์มเต็มต้นนี้นี่เลย น้องแบ่งให้350แล้วกันครับพี่350ไม้เมล็ดต้นนี้พร้อมหัวพร้อมหน่อนี่เลยนี่เลยครับพี่ชมพูตัดเขียวสวยๆ350ฟอร์มใหญ่ๆไม้หัวพร้อมหน่อ350ไม้เมล็ดนะพี่ต้นนี้นะ สวยๆเลยจ้ะและด้านนี้ อยู่เย็นอยู่เย็นครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขไหมวางอยู่ด้วยกันสวยมาก6นิ้ว6นิ้วแต่เป็น6นิ้วที่ใหญ่ๆแบบนี้แบบนี้เลยครับพี่อยู่เย็นเป็นสุข300จ้ะต้นนี้ฟอร์มใหญ่ไซส์กระถาง6นิ้วล้นๆครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขแค่ชื่อก็ใช่แล้วใช่ไหมใช่ไหมนี่เลยครับพี่สวยๆทุกกระถางจ้ะสวยๆทุกต้นเนาะ300ฟอร์มใหญ่6นิ้วเบิ่มๆและมาทางด้านนี้ทองวิเเศษครับพี่ทองวิเศษทองวิเศษต้นนี้ละกันไม้ด่างเหลืองเม็ดแดง พื้นเขียวด่างเหลืองเม็ดแดงชื่อว่าทองวิเศษครับพี่150จ้ะอันนี้4นิ้วนะ4นิ้วแต่ว่าฟูฟูล้นๆครับพี่150ทองวิเศษครับพี่ทองวิเศษส่วนลูกไม้นี่เลยลูกไม้ผ่าแผงจริงๆต้นนี้เขาจะเป็นพื้นด่างม่วงแต่อันนี้จะผ่าแผงจะเป็นด่างขาวแล้วก็มีเปิดเหลืองในใบใหม่ครับพี่ลูกไม้ด่างผ่าแผงนี่เลยเม็ดขาวแดงสวยๆครับพี่จริงๆพื้นใบตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีม่วงนะพี่อันนี้ผ่าแผงมาได้ด่างขาวแล้วก็เปิดด่างเหลืองในใบใหม่เนาะต้นนี้350จ้ะกระถาง 5.5 ครับพี่ ลูกไม้ผ่าแผงนะลูกไม้ด่างผ่าแผง350หน้าสวยๆเปิดใบใหม่ด่างเหลืองแจ่มว้าวแจ่มว้าวจ้ะแล้วก็เมืองเกาะเกร็ดมีไซส์4นิ้วครับพี่เมื่อกี้ผมขึ้นไซส์กระถาง6ไป500เนาะนี่เลยต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงฟอร์ม4นิ้วน้องขอ250ครับพี่250ใครไม่เอาไซส์ใหญ่นี่มีไซส์เล็กต้นนี้แบ่งให้ครับพี่250เมืองเกาะเกร็ดแผงครับผมนี่เลย250สวยๆจ้า มาดูตู้นี้มีอะไรแบ่งอะไรแบ่งครับพี่อ่ะตัวนี้กันละกันครับพี่ลูกไม้ใบกลมครับพี่ลูกไม้ใบกลมนี่เลยครับพี่สวยๆแบบนี้ใบหนาก้านแข็งใบแข็งก้านหนาครับพี่ไซส์ใหญ่ไม้หัวพร้อมผ่าแล้วแหละต้นนี้ครับพี่ถ้าไม่ผ่าก็เลี้ยงล้อหน่อสวยๆนี่เลยฟอร์มใบแบบนี้นะพี่ นี่หลอดใหม่มาแล้วเด้อนู่นเลยแจมจัดแจมจัดครับพี่ต้นนี้แบ่งอยู่ที่ 2,000 ครับพี่2000ลูกไม้ใบกลมครับพี่ฟอร์มใหญ่พร้อมหัวพร้อมหัวนะย้ำว่าพร้อมหัวครับพี่ 2,000 พร้อมผ่าทำจำนวนครับพี่ต้นนี้แล้วก็ศิลาแผงอ๋อต้นนี้ครับพี่อย่างสวยหน้าทองหน้าเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงครับพี่200ต้นนี้ขอ200ศิลาหุ้มทองแผงนี่เลยครับพี่ใหญ่มากใหญ่มาก200นะจ๊ะต้นนี้ครับพี่หน้าอย่างสวยเลยนี่ฟอร์มใหญ่ใบเบลเลอร์ครับพี่มือท่าไปดูเนาะแล้วก็มีเวทเกตเวทเกตใหญ่กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วครับพี่เวทเกตใหญ่แดงๆฉ่ำๆอันนี้ก็เป็นไม้หัวไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันครับพี่550เวทเกตครับผมใหญ่ๆต้นนี้เลยเนาะนี่เลยต้นนี้ก็แจ่มครับพี่550เวทเกตใหญ่เวทเกตใหญ่กระถาง6นิ้วไม้หัวด้านในก็ใช่นี่เลยครับพี่เวทเกตอ่ะ550ครับพี่ต้นที่3แล้วกันต้นนี้เนาะนี่เลยครับพี่3อัน ผมใส่ number ให้แล้วกันต้นนี้เวทเกต550ต้นที่3ครับพี่ ต้นนี้ต้นที่2ต้นนี้ต้นที่2นะเวทเกตใหญ่เวทเกตใหญ่แล้วก็ต้นนี้ นี่ครับพี่ต้นนี้นะต้นนี้นะต้นที่1ครับพี่550เวทเกตกระถาง6นิ้วครับพี่6นิ้วหล่นร้นร้นล้นเนาะต้นนี้จ้ะอ่ะมาทางด้านนี้ ลูกไม้ใบโอ้โห <laughs> จางใจ ยังใหญ่ใบกลมครับพี่กัดชมพูมาแล้วสวยๆครับพี่ลูกไม้ใบกลม ใหญ่กัดชมพูตอนโตสวยมากอันนี้ confirm ครับพี่ 450สวยๆต้นที่หนึ่งครับพี่ฟอร์มใหญ่มากนี่เลยลูกไม้ ใบกลมกัดชมพูมาสวยแล้วในตอนโตอย่างแจ่มผมบอกเลยนี่ดูใบใหม่450ต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งมีให้เลือกงามๆตรงนี้หนึ่งต้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้นนี้ นี่เลยครับพี่450ต้นที่สองต้นที่สองครับพี่รูปไม้ใบกลม กัดชมพูแบบนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วยิ่งโตยิ่งชมพูนะพี่นะนี่ยังชมพูไม่สุดนะ ยังชมพูได้อีก450ต้นที่สองครับพี่ลูกไม้ชมพูใบกลมกลมครับพี่ศิลาแผงเจออีกหนึ่งต้นแต่คนละหน้าเดียวที่ขึ้นไปนะพี่นะต้นนี้200ต้นที่สองแล้วกันครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงคนละหน้ากับที่ขึ้นเมื่อกี้นะอันนี้ออกเหลือง ออกเหลืองเม็ดขาวครับพี่สวยๆเลย200ต้นที่สองศิลาหุ้มทองแผงแล้วก็ ไวโอเลต ไวโอเลตไวโอเลตไวโอเลตครับพี่นี่เลยหน้าอย่างสวยเปิดหน้าม่วงมาแล้วนะจ๊ะตัวนี้ด่างสวยๆเลยนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันนู่นเลยครับพี่ไวโอเลตต้นนี้ขอ350ครับพี่350สวยๆต้นใหญ่ๆด่างโบ๊ะบะโบ๊ะบะแบบนี้ครับพี่ไวโอเลต350จ้าริมนภา ต้นในดีกว่าต้นในสวยนี่เลยครับพี่ริมนภา ด่างชมพูแบบนี้แบบนี้ครับพี่ริมนภาน้องขอ300ฟอร์มใหญ่ล้นมากครับพี่300นี่เลยสวยๆริมนภาหน้าแจ่มว้าวมากนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่300นี่ฟอร์มใหญ่นะพี่มือแตะดูนี่ริมนภาใหญ่ๆ300จ้ะแล้วก็ด้านนี้สยบครับพี่สยบปัตตภี แต่อันนี้เป็นไม้หน่อไม้แยกหน่อไว้ครับพี่ไม้แยกหน่อไว้สวยไซส์ใหญ่สยบปัตตภีขอ350ครับพี่ไม้หน่อไม้หน่อต้นนี้นี่เลย แบ่งหนึ่งต้นแล้วกันมีอยู่ตรงนี้สัก3ต้นนะพี่แต่ต้นนี้สวยสุดอ่ะ350ริมนะ สยบปัตตภีเราจะไปริมนภาเฉยเลยครับพี่ไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อนี่เลยด่างสวยๆ350จ้าสนใจต้นไหนครับพี่กิ่งกลางกลางกิ่งได้234บารมีบอนครับพี่บอนที่สวยครับพี่ฝากไว้ด้วยคนละ1รายทักหาน้องก้อยได้เลยสวัสดีครับ